ค่ะกลับสู่ช่วงสุดท้ายของรายการสมุนไพรช่วยได้ค่ะและตอนนี้ค่ะคุณหมอและอาจารย์อุบลก็ยังอยู่กับเราเช่นเคยค่ะและใครที่บอกว่ามีปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะอยากจะโทรศัพท์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราก็สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 029840485 029840485 ค่ะ และเมื่อกี้ค่ะอาจารย์ค่ะคุณหมอค่ะเราได้ทิ้งท้ายกันด้วยมูลเหตุของการเกิดโรคซึ่งคุณหมอกำลังจะพูดถึงการเกิดโรคต่างๆมันเริ่มมาจากสาเหตุอะไรและเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะคุณหมอค่ะ
ครับตะกี้เราคุยกันทิ้งประเด็นไว้ตรงอาหารนะฮะ
ค่ะ
จะสังเกตว่าปัจจุบันเนี่ย ทางการแพทย์แผนปัจจุบันได้บอกว่าโรคไร้เชื้อเรื้อรังโรคไร้เชื้อเรื้อรัง ส่วนมากเนี่ยก็คือโรคที่เกิดจากการรับประทานเกือบทั้งนั้นเลย
โรคไร้เชื้อเรื้อรังมันคืออะไรเหรอคะคุณหมอคะ
ครับ
คุ้นๆแต่ไม่เคยได้ยิน
เดี๋ยวต้องให้อาจารย์อุบล
ค่ะโรคไร้เชื้อเรื้อรังนะคะก็คือโรคที่ไม่มีเชื้อโรค
ไม่มีเชื้อโรค
ไม่มีเชื้อโรคแต่เกิดจากพฤติกรรมที่ผิดที่เรากระทำต่อร่างกาย ทำให้ร่างกายเราเสื่อมถอยไปด้วย การที่เราไม่ได้เจตนาให้มันเสื่อมถอย แต่มันเสื่อมถอยด้วยพฤติกรรมการบริโภค
อืม
รวมทั้งเหตุและปัจจัยอื่นๆหรือเขาเรียกว่ามูลเหตุของโรคนั้น จริงๆแล้วเนี่ย อาหารเนี่ยเราก็รู้อยู่ว่ามันดีกับไม่ดีและสมองเราเนี่ยจะเป็นตัวสั่งการ ถ้าเราพูดถึงเทคโนโลยีนะสมองเราจะเป็นตัวสั่งการวันนี้เรากินอาหารที่มันมีรสหวาน สักพักหนึ่ง เราสมองเราจะสั่งว่าอันนี้รสหวานนะอันนี้รสเค็มนะอันนี้รสเผ็ดนะสังเกตดูนะสมองเราจะสั่งการว่า ต้องหวานเพิ่มขึ้นอีกมันถึงจะสะใจกับ การได้รับเพราะฉะนั้นสังเกตดูนะคะ ความหวานก็จะหวานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความมันก็จะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆความขมก็จะขมขึ้นเรื่อยๆเพราะร่างกายเราเริ่มมีปฏิกิริยาแล้วหรือเขาเรียกว่ามันดื้อต่อการบริโภค
ค่ะ
เช่นเดียวกับการดื้อต่อยาในการรักษา
ครับ
โดสในการให้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย3 วัน ต่อมาก็เป็น5 วันต่อมาก็เป็น7 วันต่อมา14 วันในการรักษาโรคเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองถึงบอกได้เลยโรคไร้เชื้อเรื้อรังนั้นเกิดจากพฤติกรรมล้วนๆค่ะเพราะมันไม่มีเชื้อโรคแต่มันเกิดจากภาวะเสื่อมของร่างกายนั่นเองเช่น โรคเบาหวาน
ค่ะ
ไม่มีเชื้อนะคะคุณจะตรวจเลือดขอดูเชื้อหน่อยแล้วฉัน คุณหมอขอยาไปฆ่าเชื้อเบาหวานหน่อย
ไม่มี
ไม่มีค่ะขอยาฆ่าเชื้อความดันหน่อยขอยาความฆ่าเชื้อไขมันหน่อยหรือขอยาฆ่าเชื้อที่ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจกลับมาเป็นปกติ หรือว่าเราทำบายพาสแล้วเนี่ย เราจะต้องมีวิธีทำอย่างไรไม่ให้ไอ้เชื้อที่มันมีบายพาสเนี่ยกลับมาเป็นบายพาสหรือว่าบายพาสซ้ำอีก ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าโรคไร้เชื้อเรื้อรังเกิดจากพฤติกรรมโดยล้วนๆค่ะค่ะ
อืมอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นะ
การเลือกอาหาร
ในบทบาทของแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยอาจารย์ขอเน้นย้ำเลยนะยังไม่มียาค่ะ อาจารย์กล้าท้าว่าคุณหมอท่านไหนที่บอกว่ารักษาเบาหวานหายเนี่ย มา ไม่มีค่ะมีแต่ยาพยุงให้ระดับน้ำตาล ความดันไขมันหรือคนที่มีปัญหาสเต็งใส่บายพาสแล้วไม่กลับมาเป็นซ้ำแค่นั้นเอง
ค่ะ แค่กันไว้แต่ไม่ได้รักษาให้หายขาดได้
การ มันไม่ถือว่าเป็นการรักษานะถือว่าเป็นการพยุงหรือช่วยหรือชะลอนะคะส่วนทางวงการแพทย์แผนไทยเป็นไงฮะคุณหมอคะจากประสบการณ์
ค่ะ ชะลอ ค่ะ
คือเนื่องจากว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ยมันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าบุคคลที่เป็นแพทย์เนี่ยแล้วมีความรุ่มลึกในการใช้ภูมิปัญญาเนี่ย
อืม อืม
สามารถที่จะรักษาโรคพวกนี้ได้จริงๆนะฮะ
ค่ะ
อืม
ได้จริงๆหมายถึงว่า อย่างตัวอย่างอย่างเช่นตัวอย่างจาก ค่าน้ำตาล300เนี่ยเหลือ 130เนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
นะ น้ำตาล300เนี่ยเหลือ130ใน2เดือนเนี่ย
เดือน2 เดือนค่ะ
ใน 2เดือน
เยอะมากๆค่ะ
นะฮะ
ซึ่งถ้าในวงการแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะต้องฉีดยาแล้วล่ะ ถ้าน้ำตาล300กว่า400กว่าหรือไม่ก็ต้องอัดยาเพิ่มเป็นเช้ากลางวันเย็นแล้วนะคะซึ่งก็จะมีตัวที่จะให้อยู่ก็เริ่มต้นด้วยเมทฟอร์มินก็คือเม็ดกลมๆแล้วก็ตามด้วยไกลเบนคามายหรือไม่ก็เพิ่มโดสยาให้มันหนักยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็จะบอกว่าจะดีขึ้นไหมซึ่งบอกได้เลยว่ามันเป็นการคุมระดับน้ำตาลแล้วก็ต้อง follow up โดยการเจาะเลือดก่อนกินข้าวหลังกินข้าวแล้วถ้ายังดั้มน้ำตาลไม่ลงก็จำเป็นจะต้องฉีดอินซูลินเข้าสู่แขนหรือหน้าท้องหรือหน้าขาตรงนี้ค่ะแต่ทำไมวงการแพทย์
ค่ะ
ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องให้อินซูลินเลย
ไม่ต้องให้อินซูลิน
ไม่ต้องให้
ไม่ต้องฉีดยาไม่ต้องให้อินซูลินนะ
เหรอคะ
ค่ะ
ครับ
แล้ว
คุณหมอทำยังไงล่ะคะ
เออเออ
ก็ยาสมุนไพรเรานี่แหละฮะ
อืมก็คือสมุนไพรใช้ได้เลย
อ๋อ
ใช้ยาสมุนไพรแล้วก็ ทำให้เขารู้ว่าพฤติกรรมใดควรไม่ควร
อืม
ก็คือนอกจากจะให้ยาแล้วยังตามไปด้วยกำกับไปด้วยการใช้ชีวิตหรือ
อ่า อืม
ค่ะ
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้เกิดผลได้ในระยะสั้นมาก
อืม
ซึ่ง คนที่เป็นเนี่ยคือ คือเชื่อไหมฮะว่าเขามารักษา ครั้งแรกเขามากัน5คนเนี่ย พอผลมันออกมาอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาไปบอกทั้งหมู่บ้านเลยตอนนี้มาเป็น3-4รถตู้เลย
ค่ะ
แหมท่านผู้รายการก็ชื่นใจสิฮะมีคนไข้ติดใจนะคะมารักษาที่โรงพยาบาลวัดสังฆทานนนทบุรีนี่เองค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นบุญมาก
อ่า
บุญอันใหญ่หลวง
เออเออเออที่ได้เจอ
<laughs> อนุโมทนาบุญคุณหมอค่ะ
สาธุ
<laughs> สาธุนะ
หรือบางคนเนี่ยอยู่ถึงเพชรบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะมากันเรียกว่าเหมารถกันแบบมากันทั้งหมู่บ้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
นะซึ่ง ผลมันหลากหลายมากอะฮะกรณีเบาหวานบ้างกรณี อัมพฤกษ์อัมพาตบ้าง
ค่ะ
ก็ดีกันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ด้วยสมุนไพรแล้วก็
ด้วยสมุนไพรจริงๆครับ
ด้วยสมุนไพรจริงๆนะคะ
ค่ะ
โทษทีนะแอบใส่สเตอรอยด์ไปบ้างไหมฮะเพื่อที่
อ๋อ
อันนี้นี่คือที่อาจารย์พูดตรงนี้ก็คือว่าบางคนเนี่ยกลัวว่าสมุนไพร หรือว่ายารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นยาลูกกลอนยาอะไรก็ตามมักจะใช้สมุนไพรแต่จรรยาบรรณระดับ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าสังฆทานเนี่ยมีไหมฮะที่แบบต้องใส่นี่คนไข้จะได้ติดใจอะไรอย่างเงี้ย โดยจรรยาบรรณนี่
โดยจรรยาบรรณเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้ว
ทำไม่ได้นะ
ครับ
ท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวอาจารย์เองถึงเน้นย้ำเสมอนะคะว่าการที่จะเลือกใช้ยาหรือการที่จะใช้สมุนไพรใดๆก็ตามเราต้องดูว่าใครนะ ที่เป็นคนผลิต
ค่ะ
ใครนะที่เป็นคนรักษาและไว้ใจได้ขนาดไหนฮะ
ค่ะจริงค่ะอาจารย์ค่ะต้องบอกเลยว่า ควรมีผู้เชี่ยวชาญในการผลิตเวลาจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์สมัยเนี้ยหูในเน็ตแล้วแชร์กันเต็มเลยสมุนไพร100%ลดความอ้วนอย่างนั้นอย่างนี้หุยมันเชื่อถือได้เหรอคุณแบบอย.มีไหมไม่มีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบางทีมันอันตรายบางทีเราไม่รู้แต่ว่าโอเคมันอาจจะมีบางคนใช้แล้วมันได้ผลอย่างเงี้ยแล้วเขาเอามารีวิวซึ่ง
อืม อืม อืม
จริงๆมันอาจจะไม่ดีต่อร่างกายเราก็ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่อง
ค่ะ
มีสายเข้านะ
ไม่ดี ค่ะสักครู่นะคะมีสายเข้าค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจากที่ไหนคะ ค่ะสายหลุดไปหรือเปล่า ค่ะสวัสดีค่ะจากที่ไหนคะ ฮัลโหล ค่ะสวัสดีค่ะ สายหลุดนะคะ
งั้นเดี๋ยวเราคุยไปเรื่อยๆก่อน
เออสาย
อ่า
สายรุนไม่เป็นไรเดี๋ยว
ครับ
พูดกันต่อเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรที่บอกว่าเฮ้ยมันอันตรายบางคนบอกว่าวัยรุ่นบางทีดูแบบเขาไม่ได้มีความตระหนักอะไม่ได้มีความระมัดระวังในการใช้สิ่งต่างๆอันตรายมาก
ก็หน้าหนังสือพิมพ์หลายๆอย่างเนี่ยก็มีนะคะว่ากินยาแล้วเนี่ยเสียชีวิตคาบ้านเลยก็มีซึ่งตัวอาจารย์เองถึงบอกเลยนะคะว่าผู้ทรงรู้หรือภูมิปัญญาและนึกถึงจริยธรรมด้วยในการที่เราจะรักษาผู้ป่วยแต่ละรายซึ่งอาจารย์ก็เน้นย้ำเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันมีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะคะตัวอาจารย์เองขออนุญาตนำเรียนกับคุณหมอแล้วก็น้องกอแก้วว่าจริงๆแล้วในระบบงานวิจัยเนี่ยที่ประสบการณ์ที่อาจารย์ได้มีโอกาสทำงานวิจัยร่วมกับโรงพยาบาลศิริราชร่วมกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยเขาใช้สมุนไพรเนี่ยในการรักษาและก็บำบัดโรคมีอยู่ตัวหนึ่งซึ่งค่อนข้างจะเด่นชัดในเรื่องเบาหวานนะ
ๆค่ะ ค่ะ
และก็ใช้เทียบเคียงกับยาแผนปัจจุบัน นอกจากสมุนไพรเดี่ยวเนี่ยใช้ได้ผลแล้วเขาก็มาดูว่ามันได้ผลจริงขนาดนี้เลยเหรอมันจริงค่ะและผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะสมุนไพรตัวดังกล่าวเนี่ยสามารถหยุดเลิกการใช้ยาแผนปัจจุบันได้เลย
อืม
ใช้แค่สมุนไพรตัวเดียวและติดตามภาวะแทรกซ้อน3ปี5ปีผลปรากฏว่าภาวะแทรกซ้อนก็ไม่เกิดและหยุดยาแผนปัจจุบันด้วยแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้ป่วยที่ฉีดยากินยาในผู้ป่วยเบาหวานด้วยตัวนั้นคือตัวอะไรรู้ไหมคะอยากรู้ไหมคะ
ค่ะ อะไรล่ะคะ
เชียงดานั่นเองค่ะท่านผู้ชม
อืมผักเชียงดา
ผักเชียงดานั้นเป็นเพชฌฆาตผู้ฆ่าน้ำตาลโดยตรงและที่สำคัญที่สุดในวงการแพทย์เนี่ยเขาใช้เปรียบเทียบกับยาแผนปัจจุบันที่ใช้อยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือไกเบนคามายผลปรากฏว่าออกฤทธิ์ได้สูงกว่าไกเบนคามายและไม่มีพิษต่อตับต่อไต
ค่ะไม่น่าเชื่อเลย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะต้องบอกเลยนะคะอาจารย์ค่ะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเช่นกันค่ะเพราะว่าน้ำดื่มผักคาวตองตาม่วงชื่นของเราเนี่ยก็มีเจ้าตัวน้ำเชียงดานี้อยู่ด้วยต้องบอกเลยว่ามีคุณภาพสุขภาพเอ๊ะต้องเรียกว่ามีสรรพคุณดีมากๆเลยที่จะสามารถบำรุงสุขภาพร่างกายของใครที่เป็นเบาหวานเอยอะไรเอยเนี่ยสามารถช่วยได้เช่นกันใครที่สนใจค่ะต้องบอกเลยนะคะว่า
ค่ะ
น้ำดื่มก้านตองผักคาวตองตาม่วงชื่นเนี่ยได้รับมาตรฐาน GMP แล้วก็ได้รับอย.ด้วยปลอดภัยค่ะเพราะว่ามีผู้เชี่ยวชาญในการผลิตทุกๆขั้นตอนค่ะใครที่สนใจนะคะเรามีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยแล้วก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ค่ะที่เบอร์ 029840485 029840485 หรือว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นตามหน้าจอของท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ
ค่ะจากประสบการณ์ที่คุณหมอให้ยาผู้ป่วยแล้วก็ผู้ป่วยเนี่ย มีปัญหาเรื่องแผลที่เท้าอะไรไหมคะ มันมีไหมคะแผลที่เท้าตาบอด
ส่วนมาก
ไตวายอย่างเงี้ยมีไหมคะฮะ
ส่วนมากเป็นเบาหวานก็จะมีอาการอย่างนี้เนาะ
ที่ประสบการณ์ที่คุณหมอเคย
ก็ มีมีฮะ
มีใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีฮะ ก็อย่างที่เคยเล่าว่า
ฮะ
เขาเป็นเบาหวานจนต้องตัดเส้นเลือดขาออก
อือหือ
แล้วใส่เส้นเลือดเทียม
ค่ะ
อืม
นะฮะ
เขาเรียกว่าทำบายพาสบริเวณแผล คนไข้ที่มีแผลมากๆเนี่ยวงการแพทย์แผนปัจจุบันนะคะแผลมากๆเนี่ย สมมติว่าเป็นเท้าเนี่ยถ้าแผลมากๆดูแล้วมันจะค้ำแล้วเริ่มจะเป็นแกงกรีนเนี่ยเขาจะตัดออกแล้วก็เอาเส้นเลือดตัวอื่นเนี่ยต่อเข้าไปเขาเรียกทำบายพาสแผลหรือไม่ก็เอาไป อบในห้องที่มันมีออกซิเจนสูงๆนะคะซึ่งก็จะช่วยได้อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งไม่ใช่บายพาสเฉพาะแผลไม่ใช่บายพาสเฉพาะห
หัวัใจ
วใจได้
ค่ะ
บายพาสแผลก็มีนะคะโดยเฉพาะโรงพยาบาลพิจิตรนี่ดังมากเรื่องการบายพาสแผลเป็นโรงพยาบาลเล็กๆก็จริงนะคะแต่บอกได้เลยว่าในวงการแพทย์เรารู้อยู่ว่าฝีมือในการบายพาสที่โรงพยาบาลพิจิตรนี่ดังมากค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ อ่าครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงอันนี้เราคุยถึงเรื่องอาหารพาไปสู่โรคนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ยังมีอีกฮะ
เมื่อกี้มีอากาศมีอารมณ์มีอาหารสามอย่างแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ออ่างเหมือนกัน
ค่ะ
อุจจาระ
อ่า
ปัสสาวะ
อ
ค่ะ
นะฮะ
๋อ
อุจจาระปัสสาวะก็พาไปสู่โรคเหมือนกันนะฮะ
ค่ะ
สาเหตุคือ ถ้าท่าน ไม่ขับถ่าย นะฮะไม่ขับถ่ายไม่ด้วยสาเหตุใดก็ตามอ่ะคือกั้นอั้นหรือว่ามันกินอาหารไม่ถูกสุขลักษณะเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้เกิดภาวะโรคภายในช่องท้องภายในระบบทางเดินอาหาร
อือฮึ
อันหนึ่งนะแล้วมันพานให้เกิดโรคที่เป็นโรคที่ อันนี้ประสบการณ์ตรงเลยนะมันทำให้เกิดโรคอีกโรคหนึ่งขึ้นมาด้วยคือโรคลม
อือฮึ
โรคลม
โรคลมเป็นลม
อะไรคือโรคอ๋อเป็น
<laughs>
เป็นลมอ่ะ
ลม
อ่า
นะฮะ
ค่ะ
เป็นลมเราเนี่ยนะคะ
เป็นลมเนี่ยฮะมาจาก
ค่ะค่ะเชิญ
ระบบการไม่ขับถ่าย
ขับถ่าย
ไม่ขับถ่ายค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วมันเยอะมากเท่าที่ประสบการณ์เห็นนะฮะจัดหลักๆที่เห็นเลยนี่ก็คือ มีปัญหาติดเชื้อหรือว่าเป็นโรคอย่างเช่นมะเร็งลำไส้อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะฮะนี่คือสาเหตุการไม่ขับถ่ายสอง ทำ
ริดสีดวงทวารแน่แน่นอนเลยนะฮะค่ะ
ใช่ ที่เกิดกับระบบทางเดินอาหารช่วงการขับถ่ายเนี่ยอันที่สองที่เห็นชัดๆเลยก็คือว่าผู้ป่วยที่มีโรค
อ่าฮะ
อัมพฤกษ์อัมพาตหรือ มีอาการชาต่างๆเจ็บปวดเมื่อยต่างๆเนี่ยมาจากการไม่ขับถ่ายเยอะมาก
เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ชาโดยไม่ทราบสาเหตุหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลมด้วยนะลมมันไม่ไหลเวียนอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่เพราะว่า
ใช่
ลมมันก็จะเป็นแบบตัวดันเนาะออกซิเจนเข้าไปส่งเขาเรียกว่าส่งแรงดันไป
อ่า อ่า
ใช่
ยังส่วนต่าง
อ่า
ใน ระบบคัมภีร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเ
ๆค่ะ
ค่ะ
ขาจะเรียกว่าเป็น เกี่ยวเขาเราจะได้ยินคำที่เขาพูดกันเสมอว่าเลือดลมไม่เดิน
อ๋อแต่ส่วนใหญ่เราจะได้ยินว่าเป็นกระษัยไตพิการ ส่วนใหญ่นะฮะไอ้คำว่ากระษัยไตพิการนี่คุณหมอให้คำจำกัดความนิดนึงค่ะ
ค่ะ
คือกระสายเนี่ยแปลว่าความเสื่อม
กระษัยเนี่ยเออ อ้าวเหรอฮะไม่ใช่โรคไตเหรอฮะ
กระสายเนี่ย ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ
กระสายไตเนี่ยก็คือไตเสื่อม
อ๋อืเพราะฉะนั้น
อ มค่ะ
กระสายเส้นก็คือ ปวดเมื่อยร่างกายปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกระสายเส้น
อ๋อเขาจะ อ๋อกระษัยนี่คือความเสื่อมนะคะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมีถ้าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะ แล้วดูเอาจริงๆยากระสายเส้นน่ะที่ขายอ่ะมันเกิดมันมีผลยังไง มันมีผลไปเป็นยาระบาย
มัน อ๋อ
อืม
มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากแล้วอย่างชัดเจนอย่างที่เป็นประสบการณ์ตรงเลยคนไข้คนแรกที่ผมรักษาหายก็คือพ่อผมเองเนี่ย
อืม
ค่ะ
นะไม่ค่อยขับถ่ายแต่เป็นลม
อืม
หน้ามืดวิงเวียนอย่างเงี้ย
อืม
ต้องไปรักษาที่อาการขับถ่ายหาย
อ๋อ
หาย
ลมหายเฉยเลย
ลมค่ะ
ก็กลายเป็นไม่เป็นลม
ไม่เป็นลม
<laughs>
<laughs> นี่ศาสตร์ความรู้การแพทย์แผนไทยซึ่งมันมหัศจรรย์ว่าเขารู้ได้ยังไงว่าลมนี้มันพัวพันไปทั้งร่างกาย
อ่า
ค่ะ
อืม
นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้อุจจาระละ
ค่ะ
อ๋อต่อไปคือ อดหลับอดนอน
อืม
พูดแล้วง่วงเลยค่ะคุณหมอค่ะ
<laughs>
อดหลับอดนอนนี่มีปัญหาเยอะนะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าการอดหลับอดนอนเนี่ยจะส่งผลทำให้ สมองเนี่ย ขาด ออกซิเจน
ใช่
แล้ว
ไม่สดชื่น
ไม่สดชื่น
แล้วก็ไม่ได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การหลับที่มีคุณภาพนั้นเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกเลยแค่ประมาณ 20 นาทีก็สามารถฟื้นฟูเซลล์ได้นะคะไม่ใช่ว่าหลับอย่างบางคนเนี่ยหลับจริงทั้งวันแต่ไม่สนิท ก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอได้แต่ถ้าหลับแบบมีคุณภาพเนี่ยอาจารย์บอกเลยแค่ 20 นาทีเนี่ยก็สามารถที่จะฟื้นฟูเซลล์ต่างๆให้กลับมาเป็นปกติได้แต่การนอนเนี่ย มันบังคับไม่ได้นะว่าวันนี้ฉันจะนอนให้แบบมีความสุขอย่างเงี้ย
จริงค่ะอาจารย์มันไม่สามารถแบบบังคับได้บางวันตั้งใจแบบเหนื่อยมากเลยอยากจะนอนปรากฏพอนอนปุ๊บ
บังคับ อ่า
เขาเรียกว่าพลิกตัวไปพลิกตัวมารู้สึกตัวตลอดแล้วแบบ
อ่า
มันนอนเหมือนหลับไม่สนิทอะ
เออแล้วมันมีวิธียังไงฮะคุณหมอคะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วมันมีกลไกธรรมชาติอย่างหนึ่งที่จะสามารถทำให้เรานอนได้ง่ายก็คือว่ามันต้องออกกำลังกายเยอะ
ค่ะซึ่งก็ไปตรงกับอสุดท้ายพอดี
อืม
<laughs>
<laughs>
ควบคู่กันค่ะ
ฮะ
มันต้องออกกำลังกายเยอะๆนะฮะออกกำลังกายให้รู้สึกเหนื่อยเพลียอย่างเงี้ยมันจะทำให้เรานอนหลับง่ายขึ้น
อืม อืม
ซึ่งก็อย่างที่กอแก้วบอกว่าไม่เป็นตรงกับอสุดท้ายแต่อสุดท้ายคืออออกกำลังเนี่ยมันมีความหมายที่ครอบคลุมเยอะกับการออกกำลังกาย
อืม
มันมีความหมายครอบคลุมไปถึงเรื่องของการใช้กำลังในหน้าที่การงานเพราะตัวเนี้ยถ้าเราใช้กำลังในหน้าที่การงานผิดมันจะทำให้เราเจ็บป่วย
อืม
อย่างเช่นไปแบกข้าว
อืม
ใช่ปะไปแบกข้าวไปยกของหนัก
ค่ะ
ซึ่งมันควรจะเป็นวัยไหน น้ำหนักขนาดไหนที่แบกได้ยกได้ขนาดไหน อันเนี้ยต้องเป็นข้อพิจารณาให้เกณฑ์ไว้ง่ายๆเลยก็คือว่า ถ้าใครเนี่ยอายุประมาณ50แล้วเนี่ยเวลายกของเนี่ยอย่าให้เกิน5กิโลเลย
อืม ไม่เกิน 5 กิโลนะ
นะ ครับอย่ายกของเกิน5กิโลไอ้น้ำแกลลอนหนึ่งอะ คือต้องซอยมันออกอะ
ห่างต้องซอย
ต้องซอยมันออกส่วนมากที่เป็นโรคหมอนรองกระดูกเคลื่อนกันอะ
อืมใช่
ปวดหลังอะ
เพราะ
ใช่
เพราะว่า
ว่ายกของหนักเกิน
ไปยกของหนักไปก้มตัวเองยกกระถางเงี้ย ยกลัง
ฮะ
ยกน้ำซึ่งมันเป็นความรู้สึกว่าเราเคยทำได้
ฮะ
อย่างเช่นพวกแบบอันนี้คือไม่รู้ตัวดันรถถอยรถอะไรอย่างเงี้ยแป๊บเดียวอะรู้เรื่องเลย
อืม
ดันรถเวลาจอดรถอย่างเงี้ยบางทีขับไปซูเปอร์มาร์เก็ตเงี้ยไม่มีที่จอดจอดดัน
อืม
หลังย่ออีก
หลัง
อันนี้
ใช่
ย่ออีก
เห็นที่บ้านเป็นกันบ่อย
อืม
บางทีไม่รู้ตัว
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่างการดันรถเนี่ยทางที่ดีที่สุดคือหันหลังแล้วใช้สะโพก
ใช้ค่ะ
ใช้สะโพกใช้ก้นน่ะ
ใช้
ใช้ก้นดัน
เหมือน
ใช้ก้นดันไปข้างหลังอ่ะ
ยันออกไปค่ะ
นะฮะใช้ก้นดัน
ก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์ขอเสริมนิดนึงนะฮะการออกกำลังกายมันขึ้นอยู่กับหนึ่งการฝึกกล้ามเนื้อมัดนั้นเนี่ยมันเพียงพอไหม เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะไปให้ห้ามให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งเขาเคยแบกกระสอบข้าวสารเป็นประจำเนี่ยให้เขาหยุดมาแบกข้าวสารน้อยลงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอายุ และขึ้นอยู่ความทนทานของ
ใช่
muscle หรือของกล้ามเนื้อ แต่ตัวอาจารย์เองขอบอกนิดนึงนะคะว่า การที่เราจะดูว่ากล้ามเนื้อเราอ่อนแรงหรือเปล่า หรือว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยมันล้าหรือเปล่า
ค่ะ
มันมีนะคะเขาเรียกว่าปัจจัยในการที่เราจะ test นะคะโดยการเจาะเลือดเนี่ยเราจะดูแอมโมเนียที่อยู่ในกระแสเลือดว่าแอมโมเนียเนี่ยมันคั่งในเลือดมากหรือเปล่า ถ้าแอมโมเนียคั่งในกระแสเลือดมาก แสดงว่าร่างกายเรา weak หรืออ่อนแอ ไอแอมโมเนียมันคือสารพิษ แต่ไม่น่าเชื่อค่ะจากหลักฐานงานวิจัยสรุปเลยนะคะว่า มันมีสมุนไพรอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าผักก้านตองเนี่ย มันมีหลักฐานว่าสามารถที่จะขจัด
อืม
แอมโมเนียที่อยู่ในกระแสเลือดให้ลดลงได้
ค่ะ
แต่การทดลองนี้มันทดลองในสัตว์ทดลอง โดยหยดไอ้ผักก้านตองเนี่ยประมาณ 200-300 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว ประมาณแค่ 7 วัน หยดลงปุ๊บเนี่ย แล้วเรามาเจาะเลือด test ดูในสัตว์ทดลองดู ปรากฏว่าแอมโมเนียหรือสารพิษที่อยู่ในกระแสเลือดเนี่ยมันลดลง ผลสรุปง่ายๆก็คือ
ค่ะ
มันจะช่วยเกี่ยวกับ muscle relaxant หรือเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อ ให้มันรู้สึกคลายตัว และสารพิษที่คั่งอยู่บริเวณ ชั้นของกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะน้อยลงด้วย
ออกไปค่ะ
โดย การทำแบบวิทยาศาสตร์ก็คือการเจาะเลือดในสัตว์ทดลองดู ซึ่งตัวอาจารย์เองรู้สึกเลยว่ามันดี แล้วก็ตัวอาจารย์เองได้มีโอกาส ไปเยี่ยมชมที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ
ค่ะ
คุณหมอไม่ว่าจะเป็นคุณหมอแผนไทยหรือคุณหมอแผนปัจจุบัน ก็เน้นย้ำเกี่ยวกับเถาวัลย์เปรียงมากเลย
อืม
ว่าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมีคุณสมบัติเด่น ในเรื่องอะไรรู้ไหมในเรื่องเกี่ยวกับการชะลอ muscle relaxant หรือเขาเรียกชะลอเกี่ยวกับกล้ามเนื้อเส้นเอ็นกระดูกและข้อ
ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ฟังดูแล้วก็น่าชื่นใจนะคะว่าสมุนไพรไทยเราเนี่ยมันเทียบเคียงมันเท่ากับและมันเหนือกว่า ตัวแรกที่เหนือกว่าก็คือเชียงดาไปแล้ว ตัวที่สองที่เหนือกว่า ก็คือ
การต่อ
ตัวแรกที่เหนือกว่าก็คือกระชายดำที่เหนือกว่าก็คือเชียงดาไปแล้วที่อาจารย์กล่าวนะตัวที่สองที่เหนือกว่าและมีหลักฐานงานวิจัยเด่นชัด
ค่ะ
ก็คือเถาวัลย์เปรียง
ค่ะ
เถาวัลย์เปรียงมันเป็น สมุนไพรที่เขาใช้เกี่ยวข้องกับโรคกระดูกและข้อ
อืม
เกี่ยวข้องกับโรคกระดูกและข้อและเกี่ยวข้องกับ muscle relaxant ก็คือเกี่ยวข้องกับปวดเมื่อยเอ็นกระดูกและข้อต่างๆ งานวิจัยเขาเทียบกันเลยนะคะระหว่างแผนปัจจุบันกับแผนไทยเนี่ยผลปรากฏว่ายังไงรู้ไหมยาแผนปัจจุบันที่ใช้ก็คือเป็นพวกไดโคลฟีแนกกลุ่มที่ต้านการอักเสบ เอ็นกล้ามเนื้อกระดูก
ค่ะ
กับไอ
ตอนเปี้ยง
เถาวัลย์เปรียงเนี่ยกินเทียบกัน ผลปรากฏว่า คุณสมบัติเนี่ยเท่ากันเลย แต่คุณสมบัติของ Side effect เนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าเป็นยาแผนปัจจุบันจะกัดกระเพาะ
อืม
แล้วก็จะต้องเสริมไปด้วยยาโรคกระเพาะส่วนเถาวัลย์เปรียงนั้นปรากฏว่าอะไรรู้ป่ะไม่มีฤทธิ์ระคายเคืองต่อกระเพาะอาหารและลำไส้
โหเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์มากๆเลยค่ะ
อ่า
และทั้งสองอย่างค่ะ
อ่า
อาจารย์ค่ะอยู่ในน้ำดื่มการตองค่ะ <laughs> ท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อจริงๆนะว่าอย่างเรื่องราวดีๆเมื่อกี้ที่อาจารย์ได้พูดมาก็คือเจ้าเถาวัลย์เปรียงเนี่ยมันสามารถให้ฤทธิ์ยาได้เท่ากับยาแผนปัจจุบันซึ่งไม่ทำลายกระเพาะอาหารของเรา
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอาจารย์บอกได้เลยว่าเรามีของดีนะแต่คนที่จะเผยแพร่หรือคนที่จะให้ความรู้เนี่ยยากอย่างโรงพยาบาลคุณหมอเนี่ยที่คุณหมอทำงานอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
เขารู้จักไหม เขาแบบเขามานี่เขาตั้งใจที่จะมารักษากับคุณหมอด้วยสมุนไพรเลยไหมฮะ ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ย
ส่วนใหญ่ที่มาเนี่ยก็คือ
อืม
หมดความสามารถในการรักษา
เรียกได้ว่าเป็น
ท่านผู้ชมคะมันเป็นทางเลือกสุดท้าย
ทางเลือกสุดท้าย
แล้วคุณหมอคาดหวังไหมว่าต่อไปเนี้ย เราจะต้องประกาศกล้องเลยว่ามันไม่น่าจะเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วนะ ฮะคุณหมอขาเชิญค่ะ
ค่ะ
ใช่ฮะผมถึงพูดถึงเรื่องศาสตร์ชะลอวัยไง
อืม
ใช่ไหมผมถึงเอามันมาพูดเป็นเรื่องศาสตร์ชะลอวัยว่ามันมีสองมิตินะมิติหนึ่งคือการซ่อม
อืม
ค่ะ
กับมิติหนึ่งคือการเสริมสร้าง
อืม
ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้มาอยู่ในการเสริมสร้างเสียก่อน
อืม
ก่อนที่จะต้องซ่อมเนี่ย
อืม
มันดีกว่าไหมถามตัวท่านเองอ่ะมันดีกว่าไหม
น่าค่ะ ซึ่งตัวอาจารย์เองฟังแล้วอย่าให้สมุนไพรไทยเราเนี่ยเป็นตัวเลือกตัวสุดท้ายที่แบบมันชนฝาผนังแล้วแหมอย่างสุภาษิตเขาเรียกหมาจนตอกแล้ว มันไม่รู้จะขยับไปทางไหนแล้วถึงมาเลือกใช้สมุนไพรเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อดีตท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลวัดสังฆทานก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงาน หรือประสบการณ์ในการทรีทเมนต์ด้วยสมุนไพรไทย ก็นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว คุณหมอฝากอะไรข้อคิดดีๆให้กับท่านผู้ชมก่อนจะหมดเวลานิดนึงเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรในช่วงนี้ค่ะคุณหมอคะเชิญค่ะ
ค่ะ
ครับจริงๆอยากจะฝากท่านผู้ชมมากๆเลยก็คือว่าแต่ละบ้านแต่ละเรือนเนี่ย ปลูกสมุนไพรไว้บ้าง
อืม
นะฮะปลูกไว้เล็กๆน้อยๆช่วยกันถนอมรักษาพันธุ์นะฮะเพราะว่าเราเนี่ย
อืม
จนเขาเรียกอะไรนะเราเอาเศรษฐกิจไปผูกอยู่กับไอ้ข้าวมันฝรั่งยางพาราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เห็นอยู่แล้วมันไปไม่รอด
เอา หมอพูดได้ดีมากเลยเอาต่อเลยค่ะ
ค่ะ
มันไปไม่รอดแต่ถ้าเราอยู่มีพวกเนี้ยอยู่ในระบบเขาเรียกว่าเกษตร
คือ ผสมผสาน
ผสาน ผสมผสานของเราได้เนี่ย
อ่า อ่า
มันทำให้เรารอดตายได้จริงๆ
ต้องพูดถึงขนาดนั้นเลยว่าสมุนไพรช่วยได้จริงๆเหมือนกับชื่อของรายการเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกนั้นขายไม่ได้ก็ ทำอะไรไม่ได้สุขภาพเสียก็ทำอะไรไม่ได้แต่สมุนไพรอยู่ตรงนี้รักษาเราได้
ค่ะ
เอามาบำรุงสุขภาพดูแลร่างกายของเราได้
ค่ะ
ก็ฝากเอาไว้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะติดตามรายการของเรานะสามารถติดตามรายการได้ที่ PSI 160 ค่ะ160 หรือว่ากล่อง Big 4 ค่ะ 151 ค่ะ 151 ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้ละกันสำหรับ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรพวกเราทั้ง3คนคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ